สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ เจ้าไทเฟยแอบส่งสารเรียกคนจากตระกูลมู่ ทั้งสี่คนจึงออกเดินทางมุ่งสู่เซิ่งจิง ระหว่างทางเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน เมื่อถึงเซิ่งจิง นางเอกประกาศว่าทุกคนควรเป็นหนึ่งเดียวกันและเชื่อใจกันมากขึ้น นอกจากนี้พวกเราเดินทางมาด้วยกันมานาน แต่ยังไม่มีชื่อกลุ่มเลย นางเอกจึงตั้งชื่อกลุ่มว่าสี่จอมยุทธป่าไผ่ ทำให้พระเอกอดยิ้มไม่ได้ ในขณะที่ชุยชุยนับจำนวนแล้วพบว่ามีห้าคน ไม่ใช่สี่ นางเอกเลยบอกว่าเขาคือต้นไผ่ที่โอบล้อมพวกเรา ไม่ใช่แค่เป็นหน่อไผ่ ชุยชุยฟังแล้วเชื่อคำพูดของนางเอกอย่างสนิทใจ และนางเอกยังทำเข็มกลัดด้วยตนเอง มอบให้ทุกคนกลัดไว้ เมื่อทั้งสี่คนเดินทางเข้ามาในเมือง มีคนผู้หนึ่งรู้การเคลื่อนไหวของพวกเขาอยู่ก่อนแล้ว ภายในหอเทียนชู อาวุธเทพโบราณ จันเสี้ยวข้างขึ้น ปรากฏแสงประหลาด เหล่าศิษย์ต่างตกใจ เพราะไม่เคยมีบันทึกเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน พวกเขาคิดว่าเป็นลางบอกเหตุร้าย ทว่าผู้อาวุโสกลับนึกถึงตำนานโบราณที่ว่า อาวุธศักดิ์สิทธิ์จะฟื้นคืนชีพ เมื่อพบเจอผู้เป็นเจ้าของ ซึ่งหมายความว่านักปราบปีศาจขั้นสูงคนใหม่ อาจกำลังจะปรากฏตัว นางเอกเดินผ่านคฤหาสน์หรูในเมือง คาดเดาว่าราคาสูงมาก เจ้าของแผงขายของบอกว่าหากอยากซื้อบ้านที่นี่ คนธรรมดาต้องทำงานหนักเกือบครึ่งชีวิต เมื่อนางเอกเห็นกระดิ่งลมที่นางชอบ แม้จะพยายามต่อรองราคาพักหนึ่ง แต่ก็ไม่สำเร็จ และสุดท้ายกระดิ่งลมนั่นก็ถูกคนอื่นซื้อไป พระเอกเห็นท่าทีผิดหวังของนางเอก จึงแอบกลับไปซื้อกระดิ่งลมนั่นเพื่อมอบให้นาง อีกด้านหนึ่ง มู่เหยามองเห็นพระราชวังไกลๆ ซึ่งเป็นที่ที่เจ้าไทเฟยบูรณะ แม้จะดูหรูหราเกินไป แต่ชาวบ้านกลับยกย่องเจ้าไทเฟยว่าเป็นคนประหยัดและทำเพื่อความสุขของประชาชน พระราชวังที่สวยงามนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากการเก็บเงินออม ในเดือนหน้าลูกสาวของเจ้าไทเฟยก็จะเข้าพิธีอภิเษกสมรสณที่แห่งนี้ มู่เหยาสงสัยว่าเหตุใดเจ้าไทเฟยต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อประชาชนอย่างนี้ จึงคาดว่ามีแผนการบางอย่างซ่อนอยู่ นางเอกเดินหลงกับพระเอกเข้าไปในร้านว่านเจิน ซึ่งขายเครื่องสำอางและเครื่องหอมหลากหลายชนิด นางเอกตื่นตาตื่นใจกับสินค้าต่างๆ ขณะที่ฮูหยินกัวกงมาซื้อครีมทาหน้าอย่างกระตือรือร้น ทว่าพนักงานร้านกลับต้อนรับเฉพาะฮูหยิน แต่เมินเฉยนางเอก พนักงานแนะนำสินค้าที่ทำจากเลือดของปีศาจ ซึ่งกล่าวว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวพรรณดี นางเอกตกใจและรีบถามว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ทำมาจากเลือดปีศาจหรือไม่ พนักงานยังคงโอ้อวดถึงราคาแพง และเผยว่าทุกสิ่งในร้านไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับ ล้วนทำมาจากปีศาจ เช่น ขนสัตว์ที่ได้มาจากการถลกหนังปีศาจทั้งเป็น นางเอกได้ยินพนักงานของร้านกำลังทำการซื้อขายปีศาจกับฮูหยิน นางตัดสินใจใช้เงินทั้งหมดที่มีเพื่อซื้อปีศาจตนนั้น แต่เงินที่มีไม่พอแม้กระทั่งจ่ายครึ่งหนึ่ง จนกระทั่งหญิงเจ้าของร้านออกมาบอกว่า เพียงแค่ปิ่นไม้ไผ่บนศีรษะของนางเอก ก็มีค่ามากพอที่จะซื้อครึ่งร้านแล้ว ว่ากันว่าหากนำแก่นของปีศาจไผ่ไปปรุงยา จะทำให้ผู้สูงวัยกลับมาแข็งแรงได้ นางเอกปฏิเสธการขายชุยๆ ทำให้ลูกน้องของหญิงเจ้าของร้านสองคน พยายามใช้กำลัง แต่โชคดีที่พระเอกมาช่วยนางเอกได้ทัน หญิงเจ้าของร้านจึงโวยวายว่า พระเอกทำร้านของนางพัง ต้องการให้ชดใช้ ชาวบ้านต่างพากันมามุงดู พระเอกนางเอกไม่ยอม มู่เหยาพยายามปลอบพระเอกให้จบเรื่องด้วยดี แต่หญิงเจ้าของร้านกลับเรียกร้องค่าเสียหายถึงแปดร้อยตำลึงทอง นางเอกโกรธจัดและด่าทอหญิงเจ้าของร้าน ทันใดนั้นก็มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง เข้ามาช่วยจ่ายค่าเสียหายให้ นางเอกขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือ และบอกว่าจะไปขอบคุณถึงเรือนในภายหลัง ชายผู้นั้นกล่าวว่า สักวันพวกเราจะได้พบกันแล้วจากไป มู่เหยาคาดว่าพวกเราเพิ่งเข้ามาในเมืองหลวง ก็ตกเป็นเป้าหมายของใครบางคน จึงคิดว่าให้ดูท่าทีต่อไปดีกว่า คืนนี้นางเอกไม่สามารถหลับลงได้เพราะเรื่องที่เกิดขึ้น นางจึงออกมาเดินเล่นในสวน และพบว่าพระเอกก็มาที่นี่เช่นกัน ทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องน่าสงสารของปีศาจที่ถูกนำมาค้าขาย พระเอกไม่ยอมรับว่าตนเองเป็นปีศาจ นางเอกกล่าวอย่างเห็นใจ แต่พระเอกกลับไม่พอใจ ทำให้เกิดการทะเลาะขึ้น หลิวฟูอี้ผ่านมาเห็นพอดี จึงแนะนำให้พระเอกพูดจาอ่อนโยนโดยท่าทีที่ทำเหมือนเป็นพี่ใหญ่ ทำให้พระเอกยังไม่พอใจมากขึ้นไปอีก นางเอกพยายามช่วยปรับความเข้าใจ แต่กลับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนยิ่งแย่ลง วันรุ่งขึ้น ทั้งสี่ไปยังเมืองหลวง แต่พวกเขาถูกบังคับให้เข้าทางประตูด้านข้าง พระเอกไม่พอใจเพราะคิดว่าเป็นการดูถูก เจ้าไทเฟยส่งสาวใช้ ชื่อเพ่ยอวินมาอธิบายว่า พวกเขาไม่สามารถใช้ประตูหลักได้ เพราะเป็นเรื่องภายในวัง ทั้งสี่จึงจำยอมตามไป เมื่อไปถึงเจ้าไทเฟยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่เมื่อเจ้าไทเฟยเห็นหลิวฝูอี ก็รู้สึกคุ้นเคยคล้ายกับรู้จัก มู่เหยาและพระเอกถูกพาไปยังสวนหลังวัง ทันใดนั้นได้ยินเสียงองค์หญิงกรีดร้องว่ามีคนบีบคอนาง แต่พระเอกใช้อาคมตรวจสอบแล้ว ไม่พบสิ่งปกติใดๆ มู่เหยาจึงใช้อาคมทำให้องค์หญิงสลบ นางเอกและหลิวฝูอีรออยู่ข้างนอก นางเอกพยายามเอามือบังตาของหลิวฝูอีไว้ เพราะกลัวว่าเขาจะถูกคำสาปความรักของนางกำนัล ทว่าเพ่ยอวิ๋นกลับถามถึงภูมิหลังของหลิวฝูอีอย่างมีเลสไน นางเอกจึงสั่งให้หลิวฝูอีพาชุยชุยไปที่สวนหลังวังเพื่อหลบเลี่ยง แม้มู่เหยากับพระเอกจะพยายามหาวิธีต่างๆ เพื่อตรวจสอบแล้วแต่ก็ไม่พบปีศาจในเขตพระราชวังแห่งนี้ แต่จ้าวไทเฟยยังคงเชื่อว่า องค์หญิงลูกสาวของนางต้องโดนปีศาจเข้าสิง เพราะหมอหลวงตรวจแล้วไม่พบอาการผิดปกติ มู่เหยาจำต้องเร่งหาความจริงก่อนจะถึงพิธีอภิเษกในเดือนหน้า ทว่าท่านโหเจ้าเมืองซึ่งเป็นคู่หมั้นขององค์หญิง กลับตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่แรกพบ เขาเห็นนางระหว่างทางในวัง ท่านโหมาถามจ้าวไทเฟยว่าเป็นยังไงบ้าง จากการที่มู่เหยาและพวกช่วยรักษาองค์หญิง แต่เมื่อจ้าวไทเฟยแจ้งว่าพวกเขายังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ท่านโหจึงเสนอว่าตนเองจะหาวิธีช่วยเหลือเอง จ้าวไทเฟยเห็นเขากระตือรือร้นและใส่ใจลูกสาวมากขนาดนี้ จึงกล่าวว่าเลือกคู่หมั้นอย่างเขาให้ลูกสาวไม่ผิดเลย วันนี้ชายหนุ่มผู้เคยช่วยเหลือจ่ายเงินปรากฏตัวที่โรงเตี๊ยมอีกครั้ง เขานำบัตรเชิญให้มู่เหยาและพรรคพวก โดยนัดกันที่หออีหวินในคืนนี้ ค่ำคืนนั้นทั้งสี่คนเดินทางมายังหออีหวิน ซึ่งเป็นสถานที่หรูหราที่สุดในเมืองหลวง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความรื่นเริงและเสียงดนตรี ขณะที่ห้องแพงที่สุด ห้องเทียนซิง ถูกจองไว้โดยบุคคลที่มีฐานะสูงส่ง นางเอกคิดว่าห้องนี้คงเป็นห้องที่มีบรรยากาศสูงส่ง แต่เมื่อเข้าไปกลับพบว่ามีป้ายประกาศและของโบราณประดับประดาอย่างมากมาย นางเอกมองดูด้วยความไม่พอใจ เพราะการตกแต่งเชยมาก และถามพนักงานร้าน พนักงานจึงอธิบายว่า นี่คือการตกแต่งตามความชอบของผู้ที่เช่าห้องนี้ พระเอกแอบพูดเปรยว่า คนที่เช่าห้องนี้คงมีรสนิยมที่ต่างจากคนทั่วไปแน่นอน ไม่นานนัก ท่านโหก็มาถึง ลู่จิว องครักษ์เตือนเขาให้พูดน้อยๆ แต่ท่านโหไม่สนใจ และเริ่มสนใจในตัวนางเอกที่เขาเคยพบในวัง เขาถามไถ่ชื่อนางเอก และเมื่อหลิวฝูอีจำได้ว่าเขาคือท่านโหแห่งตระกูลชิงอี ท่านโหแปลกใจที่หลิวฝูอีรู้จักตน เพราะเขายังไม่ได้เผยตัวตนของตัวเองเลย แต่หลิวฝูอีกลับสังเกตเห็นจากพัดที่เขาถืออยู่ ท่านโหอายจนต้องยิ้มกลบเกลื่อน ขณะที่นางเอกรู้สึกงุนงง เพราะไม่เคยจำได้ว่ามีตัวละครชื่อนี้มาก่อนในเรื่อง คาดว่าเขาอาจจะเป็นผู้เล่นจากโลกภายนอก ในระหว่างงานเลี้ยง ท่านโหสนใจนางเอกเป็นพิเศษ ถึงขนาดมอบพัดของตนให้เป็นที่ระลึก พร้อมบอกว่ารู้สึกผูกพันกับนาง พระเอกสังเกตว่านางเอกดูมีความสุข และยิ้มไปกับคำพูดของท่านโห จึงเกิดความรู้สึกหึงหวงขึ้นมา มู่เหยาพยายามดึงความสนใจของท่านโหกลับมาที่อาการขององค์หญิงที่เป็นคู่หมั้นของเขา ท่านโหกล่าวว่าต้องมีปีศาจสิงแน่ๆ ไม่เช่นนั้นการให้ยาก็คงไม่ได้ผล เพราะเจ้าไทเฟยเป็นคนระมัดระวังมาก ลู่จิ่วรีบเตือนท่านโหให้หยุดพูด แต่เขายังคงพูดต่อ ลู่จิ่วต้องรีบลากเขาออกไปก่อนที่จะหลุดปากพูดความลับออกมามากกว่านี้ ท่านโหบอกกับลู่จิ่วว่าเขาได้จัดการยาใต้กระถางธูปไปหมดแล้ว จึงไม่ต้องกลัวอะไร ลู่จิ่วรีบปิดปากเขาและบอกให้พูดเบาๆ ไม่อย่างนั้นความลับจะแพร่กระจายไปทั่ว ท่านโหโต้กลับว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการแต่งงานกับองค์หญิงดื้อรั้น ขอแค่เลื่อนพิธีไปได้ก็พอ มู่เหยาได้ฟังการสนทนาจึงคาดว่าท่านโหน่าจะเป็นคนบงการทุกอย่าง นางเอกก็สงสัยในตัวเขาเช่นกัน พวกเขาจึงวางแผนเข้าไปที่หอดูดาวหลวงเพื่อสืบหาความจริงในคืนนี้ นางเอกและพระเอกขณะที่เดินผ่านร้านว่านเจิน ร้านค้าที่เคยถูกรีดไถ จึงคิดจะกลับไปแก้แค้น พวกเขาแอบเข้าร้านตอนกลางคืน และให้ชุยชุยเฝ้าทางเข้าให้ มู่เหยาและหลิวฝูอี มุ่งหน้าไปยังหอดูดาวหลวง พวกเขาพบว่าคนของที่นั่นไม่ใส่ใจการทำงานและกินเงินหลวง เมื่อเข้าไปด้านใน เห็นอาวุธโบราณจันเซียวข้างแรม มู่เหยารู้ตำนานของมัน นางจึงให้หลิวฝูอีลองดึงมันขึ้นมาจากแท่นหิน แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร พระเอกนางเอกที่เข้าไปยังร้านว่านเจิน พบรายการสินค้าที่ลู่จิ่วซื้อ ซึ่งประกอบไปด้วยสมุนไพรหายาก และเลือดปีศาจ นางเอกต้องการหอบของในร้านไปตรวจสอบ และเผลอทำกำยานปีศาจที่มีส่วนผสมของยาเสน่ห์หกฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง สะกดพระเอกนางเอก กำยานชนิดนี้จะทำให้ผู้ที่ถูกมองเห็นสิ่งปรารถนาในใจ พระเอกนางเอกจึงตกอยู่ในภาพมายาของตน พระเอกสารภาพรักกับนางเอก นางเอกเองบอกรักเขากลับ ทั้งสองจุมพิตกัน ทว่าชุยชุยที่อยู่ด้านนอก เห็นว่าทั้งคู่ไม่ออกมาสักที จึงบุกเข้าไปแล้วพบว่าพวกเขากำลังทำท่าทางแปลก นางเอกจูบอากาศ ส่วนพระเอกจูบของที่ถืออยู่ในมือ ชุยชุยรีบปลุกพวกเขา ชุยชุยพบปีศาจที่ถูกกักขังไว้ จึงช่วยพวกเขาปล่อยปีศาจเหล่านั้นออกมา และทำร้ายร้านว่านเจินในที่สุด คืนเดียวกันนั้นเอง นางเอกเกิดความรู้สึกแปลกประหลาด หลังถูกกำยานปีศาจทำให้ใจเต้นแรงจนไม่อาจหลับได้ พระเอกก็เช่นกัน ชุยชุยนอนไม่ได้เพราะนางเอกไม่ให้เขาหลับ เขาจึงมานอนกับพระเอกแทน แต่ปรากฏว่าอาการของพระเอกก็ไม่ต่างกัน พลิกตัวไปมาหัวเราะใต้ผ้าห่ม เช้าวันรุ่งขึ้น หลิวฟูอีตรวจพบว่าเลือดปีศาจที่ใช้กับองค์หญิง คือเลือดปีศาจปลาวาฬจากทะเลตะวันออก มันสามารถทำให้คนเกิดภาพหลอน และถูกควบคุมจิตใจได้ แต่มันจะหมดฤทธิ์ในครึ่งชั่วโมง พระเอกตั้งข้อสงสัยว่า ทำไมเขายังคงรู้สึกหลงใหลในตัวนางเอกอยู่ แม้เวลาผ่านไปนานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่า องค์หญิงอาจแสร้งทำเป็นถูกสิง พระเอกนางเอกได้พบกับขุนนางสวรรค์กัวอีกครั้ง ที่หอดูดาวหลวง ขุนนางสวรรค์กัวเปิดเผยความจริงว่า องค์หญิงไม่ได้ถูกปีศาจเข้าสิง แต่นางแกล้งทำเพื่อหลีกเลี่ยงการแต่งงานกับท่านโห เพราะนางหลงรักชายอีกคน และอยากหนีไปกับเขา จึงวางแผนทั้งหมดนี้ขึ้น นางกำนัลแอบนำอาหารมาให้องค์หญิง องค์หญิงที่แกล้งทำเป็นอ่อนแรง รีบออกมากินและบ่นว่า ไม่รู้ต้องแสร้งทำอีกนานเท่าไหร่ นางยอมรับว่านางมีคนที่ตนเองแอบรักอยู่แล้ว และไม่อยากแต่งงานกับท่านโห ขุนนางสวรรค์กัวบอกพระเอกนางเอกว่า เขากลับมาหอดูดาวหลวงในครั้งนี้ ก็เพื่อสืบหาเรื่องเขากิเลน ที่อยู่ของปีศาจวารี ที่เจ้าไท่เฟยสั่งให้คนไปทำลายจนราบในปีนั้น พระเอกคุ้นหูกับคำว่าเขากิเลน ความทรงจำในวัยเด็กของเขาเคยพูดกับแม่ของเขาว่า เขาไม่ชอบที่แห่งหนึ่ง และถามว่าเมื่อไหร่ พวกเราจะได้กลับเขากิเลน พระเอกเดินออกมาจากที่แห่งนั้นทันทีโดยไม่พูดอะไรกับใคร นางเอกสงสัยจึงตามเขามา พระเอกบอกนางว่า เหมือนว่าเขากิเลนจะเคยเป็นบ้านของเขา ส่วนผู้หญิงที่มักปรากฏตัวในความฝันของเขา ก็น่าจะเป็นแม่ของเขาจริงๆ นางเอกดีใจที่พระเอกนึกออก แต่พระเอกก็บอกว่าเขาไม่อยากจำเรื่องราวในอดีตได้ มู่เหยาบอกว่านางจะช่วยขุนนางสวรรค์กัว สืบหาความจริงเรื่องเขากิเลน เพียงแต่นางเองก็มีเรื่องให้เขาช่วยเช่นเดียวกัน เมื่อสิบปีก่อน วิหารซิ่งซ่านเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ นางอยากรู้ว่าเพลิงไหม้ครั้งนั้นเกี่ยวข้องกับเจ้าไท่เฟยหรือไม่ นางกำนัลเพ่ยหวินพาองค์หญิงออกมาแอบดูหลิวฝูอี พอองค์หญิงเห็นหน้าเขาก็จำได้ทันทีว่าเขาคือคนที่เคยช่วยนางไว้ แล้วเขาก็คือคนที่นางตกหลุมรักเมื่อครั้งนั้น องค์หญิงจึงให้หวินเพ่ยออกอุบายหลอกล่อหลิวฝูอีมาที่อุทยาน โดยบอกว่าดอกไม้ที่อุทยานไม่บาน กลัวว่าจะถูกฮ่องเต้ลงโทษ และเนื่องจากพระเอกกับมู่เหยาต้องไปเข้าเฝ้าเจ้าไท่เฟย จึงไปด้วยไม่ได้ นางเอกรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่การไปอุทยานธรรมดา นางจะตามหลิวฝูอีไป แต่ถูกพระเอกห้ามไว้ พระเอกนางเอกและมู่เหยาถูกพามาพักยังห้องแห่งหนึ่ง เนื่องจากเจ้าไท่เฟยกำลังพูดคุยกับท่านโห นางเอกพยายามบอกให้มู่เหยาไปหาหลิวฝูอี แต่ไม่เป็นผล ทางด้านหลิวฝูอีนั้น เขาตรวจสอบดูแล้วที่อุทยานไม่มีปีศาจก่อกวนดอกไม้ ในตอนนั้นเอง องค์หญิงก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าหลิวฝูอีแล้วบอกว่า นางนี่แหละคือดอกไห่ถังที่อ่อนแอ นางเอกกลัวว่าท่านโหมาเข้าเฝ้าเจ้าไทเฟยตัดหน้า จะมีแผนร้ายอะไรหรือเปล่า พระเอกจึงใช้ยันแอบฟัง ปรากฏว่าท่านโหกำลังสารภาพผิดกับเจ้าไทเฟย เป็นเขาที่วางยาองค์หญิง นั่นทำให้เจ้าไทเฟยโมโหเขามาก เขาจึงบอกว่าเพราะเขาไม่อยากแต่งงานกับองค์หญิง แค่เห็นหน้านาง เขาก็กลัวแล้ว เจ้าไทเฟยบอกว่า องค์หญิงเองก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับเขาหรอก เพียงแต่เกี่ยวข้องกับตระกูลจึงต้องแต่ง ท่านโหพูดขึ้นมา เขาไม่ต้องการชีวิตแบบนี้ เขากับพ่อแตกต่างกัน เขาเห็นพ่อแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก และใช้ชีวิตอยู่เหมือนไม่มีตัวตน เขานั้นไม่อยากอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รัก แต่หากต้องกลายเป็นเช่นนั้น เขายินดีอยู่คนเดียวดีกว่า เจ้าไทเฟยบอกว่า แต่งานแต่งนี้ต้องจัด เพราะประกาศสู่ใต้หล้าแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ มิเช่นนั้น ฮ่องเต้จะพิโรธ ท่านโหบอกว่าเขายินดีรับโทษยอมตายอยู่นอกด่าน ดีกว่าซ้ำรอยพ่อแม่ เจ้าไทเฟยโมโหมากด่าทอท่านโห และสั่งให้ทหารมาลากตัวออกไป ในตอนนั้น พระเอกนางเอกและมู่เหยาก็ปรากฏตัว บอกให้หยุดก่อน พวกนางมีความจริง เรื่ององค์หญิงถูกปีศาจครอบงำมาบอก แต่แล้ว องค์หญิงก็มาพร้อมหลิวฝูอี นางเอกมองด้วยสายตาแปลกใจ องค์หญิงเดินไปบอกเจ้าไทเฟยว่า ให้ปล่อยตัวท่านโห และยังเล่าว่าหลิวฝูอีเคยช่วยชีวิตนางไว้ จากการที่ถูกปีศาจจับ และในวันนี้เขาก็ช่วยนางอีกครั้ง มู่เหยารู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา ขณะที่ท่านโห เอาแต่จ้องนางเอก พระเอกมองตามท่านโหด้วยสายตาไม่เป็นมิตร องค์หญิงขอให้เจ้าไทเฟยระงับเรื่องมั่นไว้ก่อน เพราะนางอยากตอบแทนบุญคุณหลิวฝูอี มิเช่นนั้น นางคงไม่สบายใจไปตลอดชีวิต เจ้าไทเฟยจึงบอกว่าแล้วแต่ ฮ่องเต้ถามก็อธิบายเอาเองก็แล้วกัน องค์หญิงตามติดหลิวฝูอีเป็นเงา จนมู่เหยาหึง ท่านโหก็ตามตอแยนางเอก พระเอกต้องรีบดึงนางเอกไป หลิวฝูอีตามมาอธิบายกับมู่เหยาว่า เขาไม่ได้รู้จักกับองค์หญิงเป็นการส่วนตัว เพียงบังเอิญเจอกันเท่านั้น มู่เหยาหันมาบอกเขาว่านางเข้าใจแล้ว นางเชื่อเขา เพราะเขาไม่เคยโกหกนาง นางเอกมองทั้งสองคนด้วยความกังวล กลัวว่าจะเกิดการแตกหักกัน ในตอนนั้นเอง มีคนเดินมาบอกนางเอกว่า ท่านโหส่งเทียบเชิญชมดอกไม้มาให้นาง พระเอกได้ยินก็โกรธเดินหนีนางเอก นางเอกกลับมาที่ห้องของตนเอง รู้สึกว่าพระเอกแปลกไป ชุยชุยพูดกับนางเอก เท่าที่เขาดู พระเอกชอบนางเอกแล้ว คนหนุ่มสาวเป็นแบบนี้กันทั้งนั้น ชุยชุยเล่าเรื่องราวความรักของปู่เขาในวัยหนุ่มให้นางเอกฟัง แล้วบอกว่าพระเอกชอบนางเอกแล้วแน่แท้ นางเอกจึงคิดขึ้นมาได้ นางไม่ได้ดูค่าความชอบที่พระเอกมีต่อนางเลย นางเอกเรียกหาปีศาจฝุ่น ชุยชุยบอกว่าที่นี่ถูกครอบไว้ด้วยอาวุธโบราณ จันเซียวข้างแรมปีศาจระดับต่ำมากไม่อาจอยู่ได้ นางเอกจึงไม่มีทางรู้ว่าค่าความชอบของพระเอกที่มีต่อนางเท่าไหร่แล้ว ชุยชุยมาหาพระเอกถามพระเอกว่าเขาชอบนางเอกใช่ไหม พระเอกไม่ยอมรับ แต่ชุยชุยมั่นใจว่าต้องใช่ ทั้งสองจึงถกเถียงกันไปมา วันต่อมาระหว่างที่นั่งทานข้าว พระเอกก็นึกถึงคำพูดของชุยชุยที่ถามเขาว่าเขาชอบนางเอกใช่ไหม พระเอกคิดไม่ตก และได้พยายามหลบหน้านางเอก นางเอกชวนทุกคนไปเดินเที่ยว มีเพียงพระเอกที่ไม่ไป นางเอกพยายามทำให้มู่เหยากับหลิวฝูอีใกล้ชิดกัน แต่องค์หญิงก็ได้มาแทรก นางเอกไม่เห็นมู่เหยาทำอะไร นางจึงปกป้องศิษย์แทน จนสุดท้ายมู่เหยาตัดสินใจเดินแยก หลิวฝูอีรีบตามนางไป นางเอกจึงใช้โอกาสนั้นถ่วงเวลาองค์หญิง ด้วยการหันไปแนะนำตัวกับองค์หญิง แต่องค์หญิงรู้แล้วว่านางเอกเป็นใคร อีกทั้งนางยังรู้จักหลิวฝูอีก่อนมู่เหยาเสียอีก ในวันนั้นนางเกือบถูกปีศาจทำร้าย แต่โชคดีที่ได้เขาช่วยเหลือ เขายังได้มอบถุงหอมให้นาง เพราะฉะนั้นจนกว่าเขาจะตัดสินใจเลือกใคร นางก็จะพยายามสู้ เพื่อให้ได้ความรักจากเขามา ท่านโหเห็นนางเอกยืนเจรจากับองค์หญิง เขารีบไปหานางทันที เพราะคิดว่าองค์หญิงจะรังแกนางเอก ทั้งสองคนจึงมีเรื่องกัน องค์หญิงหยิบไม้มาไล่ตีท่านโห เรื่องจบลงด้วยการมีนางกำนัลมาตามตัวองค์หญิงกลับวัง ท่านโหจึงหันมาพูดคุยกับนางเอก นางเอกบอกเขาว่า องค์หญิงเป็นคนดีมาก แม้ท่านโหไม่ชอบนาง แต่นางเชื่อว่า ต่อไปองค์หญิงจะต้องได้เจอคนที่ชอบนางแน่นอน ท่านโหยิ่งชอบนางเอกมากขึ้น เพราะนางจิตใจดี พระเอกคิดเรื่องนางเอกไม่ตก เขาจึงนำคาถาสงบใจมาใช้ ขณะที่นางเอกมีแผนให้มู่เหยากับหลิวฝูอีสารภาพรักกัน นางเอกตามชุยๆกับพระเอกมาช่วยนาง แต่พระเอกไม่เปิดประตูต้อนรับนางเอก เพราะเขาอยากสงบจิตสงบใจ ไม่ให้ตัวเองเอาแต่คิดถึงนาง แต่ท้ายที่สุด นางเอกก็วางแผนทำให้พระเอกออกมาพบนางจนได้ เสร็จจากนั้นนางเอกก็ได้พาพระเอกกับชุยชุยมายังสถานที่แห่งหนึ่งเป็นริมแม่น้ำเพื่อรอฝนดาวตก นางเอกได้ขอให้ชุยชุยเสกชิงช้าที่สามารถนั่งสองคนได้ จากนั้นพระเอกนางเอกก็ไปหลบหลังก้อนหินเพื่อรอเวลาให้มู่เหยากับหลิวฝูอีมา ขณะที่ชุยชุยแปลงเป็นปิ่นเพื่อไปนอน เมื่อมู่เหยากับหลิวฝูอีมา ทั้งสองคนรอพระเอกนางเอก แต่ผ่านไปสักพักก็ยังไม่เห็น หลิวฝูอีจึงนั่งลงข้างมู่เหยา นางเอกมองดูทั้งสองคนด้วยความตื่นเต้น ขณะที่พระเอกหน้าบูดบึ้งบอกนางเอกว่าไม่เห็นต้องดีใจขนาดนั้น นางเอกบอกพระเอกตอนนี้เหลือแค่ฝนดาวตก พวกเขาก็จะสารภาพรักกันได้เร็วขึ้น พระเอกพูดกับนางเอก อยากให้พวกเขาอยู่ด้วยกันขนาดนั้นเลยหรือ นางดูออกว่าพวกเขารักกัน พระเอกถามนางเอก คำว่าชอบจะต้องพูดออกมาแล้วอยู่ด้วยกันหรือ นางเอกตอบว่าใช่ พระเอกบอกนางบนโลกนี้จะมีสักกี่คนที่มอบความจริงใจให้อีกฝ่ายแล้วจบลงด้วยดี นางเอกบ่นพระเอกยังไม่ทันเริ่มเลย เขาก็พูดถึงตอนจบแล้ว พระเอกบอกนางในเมื่อไม่มีทางจบด้วยดี มันก็แค่เพิ่มความเศร้าและความทุกข์ใจเท่านั้น แล้วจะเริ่มไปทำไม นางเอกบอกพระเอกตอนจบไม่สำคัญบนโลกนี้มีคนมากมาย แต่คนสองคนที่ชอบกันมาเจอกันเป็นเรื่องที่ยากมาก ตรงหน้าคือประตูสวรรค์ หากผลักเข้าไปก็จะเจอความสุข ถ้าไม่ได้เข้าไปก็น่าเสียดายน่าดู ในตอนนั้นบนท้องฟ้าก็เริ่มมีฝนดาวตก นางเอกอธิษฐาน พระเอกมองนางเอก เช่นเดียวกับหลิวฝูอีที่มองมู่เหยา หลิวฝูอีตัดสินใจสารภาพรักกับมู่เหยา ทั้งสองจูบกัน นางเอกตื่นเต้นมาก แต่แล้วมู่เหยาก็ได้ยินเสียงนางปีศาจย้วนหนี ตกใจผละออกจากหลิวฝูอี พระเอกนางเอกสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงรีบออกไปสมทบ กับปรากฏว่าไม่มีอะไร ท่านโหเอาแต่คิดถึงนางเอก พรุ่งนี้เขาจะไปสู่ขอนาง และยังได้เตรียมกำไลซึ่งสืบทอดมาจากบิดาให้นางเอกด้วย นี่เป็นของที่พ่อของเขารักมาก แม้ตอนสิ้นใจ เขาก็กำมันไว้แน่น แต่พ่อเขาไม่มีโอกาสได้เจอหน้าคนที่รัก ซ้ำยังลืมหน้านาง เขารู้เพียงว่านี่เป็นของของคนที่เขารัก เพ่ยหวินแอบติดต่อกับปีศาจ ปีศาจตนนั้นต้องการให้องค์หญิงได้กำไลจากท่านโห เพ่ยหวินจึงถามว่ามันคืออะไร แล้วจะทำร้ายองค์หญิงหรือไม่ ปีศาจตอบว่ากำไลแปลงจากผมเส้นหนึ่งของเม่ยหนี ไม่มีผู้ใดต้านทานเสน่ห์ของเม่ยหนีได้ ไม่ว่าใครได้สวมกำไลนี้ ก็จะตกหลุมรักผู้ที่มอบให้จนโงหัวไม่ขึ้น เพ่ยอินมีความแค้นต่อองค์หญิง เพราะน้องสาวของนางเพ่ยหวี่ตายแทนองค์หญิง แต่คนที่สมควรตายมากที่สุดก็คือเจ้าไทเฟย เพ่ยอินถามปีศาจ พวกเราเพียงต้องจัดงานแต่งสักครั้ง แต่เจ้าสาวเป็นใครก็ได้ใช่หรือไม่ ขุนนางสวรรค์กัวเรียกมู่เหยามาพบ แล้วบอกว่าสืบเรื่องไฟไหม้ครั้งนั้นได้แล้ว เกี่ยวข้องกับเจ้าไทเฟยอย่างแน่นอน พระเอกนอนคิดถึงนางเอกลังเลว่าควรสารภาพรักกับนางหรือไม่ ในวันต่อมาพระเอกจึงให้ชุยชุยหลอกล่อนางเอกออกไปข้างนอก ส่วนเขาอยู่ตกแต่งเรือนพักให้เต็มไปด้วยดอกไม้